วิเคราะห์เจาะลึกกับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคัดเน้นหมดสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอย่างนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับบอลฟินแลนด์ยกคนเนนั่นเองนะครับเป็นคู่ลาติครับที่ต้องพบกับทางชิปโป้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางชิปโป้ครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ถึงสามประตูหนึ่งเลยนะผมแต่ว่าเล่นในบ้านตัวเองแต่ก่อนหน้านั้นครับก็เป็นทางชิปโป้ครับที่บุกไปชนะได้เหมือนกันเท่ากับว่าในเรื่องของ head to head ครับเป็นทางชิปโป้ครับที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับแน่นอนว่าในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางลาติครับแข่งขันมาแล้วนะผมทั้งหมดหกเกมหลังสุดเด็ดชนะมาแล้วหกเกมครับและเขาไม่แพ้ใครติดต่อกันมาแล้วถึงแปดเกมมาตรฐานดีมากๆครับนัดล่าสุดเด็กก็ชนะทางคาพามาได้ด้วยหรือเป็นก่อนหน้านั้นครับชนะทางคูบิมานะผมด้วยสกอร์ถึงสองประตูหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านดูมีความแข็งแกร่งมากครับโดยการแข่งขันในบ้านของเขาเนี่ยแข่งขันมาแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดเกมหลังสุดครับชนะมาทุกเกมเลยนะผมต้องบอกว่าลาติมีมาตรฐานเกมในบ้านที่ดูโดดเด่นมากๆครับแต่กับการแข่งขันทางชิปโปนะครับผมแข่งขันมาทั้งหมดห้าเกมหลังครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวคือชนะนัดล่าสุดก็คือการที่ชนะคาพาครับแต่ก่อนหน้านั้นครับเขาก็ไม่ชนะใครเลยโดยการที่เสมอกับวันด้าครับแพ้ให้กับทาง เอช เจ เค Academia ครับหรือจะเป็นการที่เสมอคาพาและนัดล่าสุดที่เขาแพ้เนี่ยก็คือการเปิดบ้านแพ้ให้กับทีวีตูคูนั่นเองครับโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่ามีมาตรฐานที่ดูย่ำแย่มากๆครับแต่ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาก็ต้องบอกว่าทีมอย่างทางเจ้าบ้านครับก็ต้องบอกว่าทีมอย่างทางเจ้าบ้านครับก็เปิดมากระแสบังคับชนะเพียงแค่หนึ่งประตูเองนะครับผมทั้งที่ว่าในเรื่องของฟอร์มเนี่ยมันดูมีความห่างชั้นกันมากๆครับหนึ่งประตูของทางเจ้าบ้านเนี่ยชนะได้เนี่ยก็คือได้ยิ้มและมุมปากครับแต่กระแสผมบอกว่าเปิดแอบมาเบามากเกินไปหน่อยครับเพราะว่าฟอร์มมันดูมีความแตกต่างกันมากๆครับและปีนี้ทางจิปโปเองก็ไม่ได้ดูมีความโดดเด่นอะไรเลยนะครับผมที่จะไปสู้ลาติได้แต่กระแสเปิดมาทรงนี้ผมมองว่าอาจจะมีกินเราได้เห็นครับตอนนี้ก็ถ้าให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงๆทางจิปโปเองผมมองว่าวันนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เลือกทีทางจิปโปได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองเนี่ยผมจัดให้ครับเป็นบอลไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งครับเป็นคู่ทอคูเรลี่ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทางทอตตูเลยาวิกนั่นเองนะครับในนองคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทีมอย่างทอตตูเลยาวิกครับที่บุกไปชนะทอคูเรลี่ได้ด้วยสกอร์ถึงหนึ่งประตูศูนย์ครับแต่ฟอร์มของทางทอคูเรลี่ครับแข่งขันมาสองเกมหลังเนี่ยเขาชนะมาแล้วครับสองเกมติดครับโดยการที่ชนะเซลฟอร์ดครับแล้วก็ชนะทางฟจอเนอร์มานะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นอาจจะดูฟอร์มไม่ได้โดดเด่นเลยมากแต่ต้องบอกว่าสองเกมหลังสุดเนี่ยเขาฟอร์มกลับมาเริ่มดูดีแล้วด้วยนะครับผมเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยเขาชนะทางฟจอเนอร์ไปด้วยสกอร์ถึงห้าประตูต่อศูนย์เลยนะครับกับการทีมเยือนนะผมทางทอตตูเรยวิกครับแข่งขันมาห้าเกมหลังเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปสองครับแพ้ไปสองครับฟอร์มดูมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับแต่ถ้ามองในเรื่องของณปัจจุบันนี้นะครับผมเราก็ต้องยอมรับว่าทอคูเรลี่เองมีฟอร์มที่ดูดีกว่ากันเยอะนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของลำดับเองทอคูเรลี่ครับตอนนี้อยู่ลำดับที่ดีกว่านะครับผมโดยการอยู่ลำดับที่สี่ครับแต่ทางทอตูเองนะผมอยู่ลำดับที่ห้าครับลำดับอาจจะห่างกันไม่มากครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างทอคูเรลี่ครับถึง head to head จะดูเสียเปรียบแต่ผมมั่นใจว่าเขาจะเปิดบ้านเฉือนชนะได้เป็นอย่างน้อยครับให้มองที่ทางทอคูเรลี่ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามที่ผมจัดให้ครับเป็นคู่เคฟโรอีกครับวันนี้ต้องเจอกับทางโซฟอร์ดได้เลยนะครับ แน่นอนว่า head to head ครับเป็นทางเคลวิกครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนครับโดยการแข่งขันมาทั้งหมด เจ็ด เกมหลังครับเป็นทางเคลวิกครับไม่เคยแพ้ให้กับทางเซลฟอร์ดเลยทำได้แย่สุดคือการที่เสมอสองนัดครับแต่ที่เหลือเนี่ยเป็นทางเคลวิกครับชนะทั้งหมดเลยแต่เคลวิกฟอร์มณปัจจุบันนี้ต้องแอบบอกว่าย่ำแย่อย่างมากครับโดยการแข่งขันมาแล้วหกเกมหลังครับไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวโดยการที่เสมอไปสามเกมครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเอ็นจาวิกมาแล้วผมด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเองแต่กลับกันกับทีมเยือนนะครับผมถามว่าฟอร์มดีไหมก็ไม่ได้ดีไม่ได้แตกต่างกันเลยนะผมแข่งขันมาสิบเกมหลังเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปหนึ่งแล้วที่เหลือแพ้ทั้งหมดครับก็ต้องบอกว่ามาตรฐานดูย่ำแย่กว่ากันเยอะนะครับผมแต่ถ้ามองเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้นะครับผมทีมอย่างเคลวิกครับมีลำดับที่ดีกว่าเพราะตอนนี้อยู่ลำดับที่เจ็ดนั่นเองครับส่วนทางเซลฟอร์ดครับตอนนี้อยู่ลำดับที่สิบเอ็ดเลยนะผมก็ลองบวยนะผมก็ฟอร์มณปัจจุบันนี้แล้วก็โดยรวมแล้วอาจจะเป็นทางเคลวิกครับที่มีมาตรฐานที่ดีกว่าและกระแสเปิดมาครับทางเคลวิกขอเพียงแค่จบสองประตูทุกอย่างโดยสายครับกระแสเปิดมาแรงแต่ head to head ก็ต้องบอกว่าเป็นดูข่มกันจริงๆครับและฟอร์มณปัจจุบันนี้ทางเคลวิกแอบดูมีความสดไหวกว่านิดๆนะครับผมก็ยังมั่นใจว่าทีมอย่างเคลวิกครับก็น่าจะเปิดบ้านชนะได้อย่างขาดลอยครับก็จะมีทางเคลวิกอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนั่นเองครับเป็นคู่อัฟตูเรดิ้งครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางเบดบริกนั่นเองนะครับแน่นอนว่า head to head ครับเบดบิกทำได้ดีกว่าชัดเจนครับโดยการแข่งขันเจอกันมาทั้งหมดสี่ครั้งเนี่ยเป็นทางเบดบิกนะครับผมที่ชนะได้ทุกครั้งเลยนะครับแต่ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางอัฟตูเรดิ้งครับแข่งขันมาห้าเกมหลังครับชนะไปสองครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองครับแต่เกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยนะผมแข่งขันมาทั้งหมดแปดเกมหลังเนี่ยแพ้เพียงแค่สองเกมครับแพ้กับเฟมเรยาวิกครับแล้วก็แพ้กับวาลูเรยาวิกแต่ที่เหลือเขาชนะหมดเลยชนะอัคราเนสครับชนะเคอาร์เรยาวิกครับหรือเป็นทางไวกิงเกอร์เรยาวิกเขาผ่านไปได้ก็ถือว่ามาตรฐานดูไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับผมกับแกงกับทีมเยือนนะครับผมยังทำเบรบิกแล้วแข่งขันมาสี่เกมหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่เสมอกับเฟมเรยาวิกครับแต่ที่เหลือชนะหมดเลยนะผมชนะเซนจานาร์นะครับผมหรือเป็นทางเวียดนามเมยาครับแล้วก็ไวกิงเกอร์เรยาวิกเขาก็จะผ่านมาได้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรฐานฟอร์มณปัจจุบันนี้นะผมก็ไม่ได้หลุดออกห่างจากกันมากครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องลำดับในลีกเนี่ยมันก็มีความห่างจากกันอย่างชัดเจนครับที่เจ็ดเจอที่สองครับแล้วก็ทีมอย่างนาเบดบิกเองก็ต้องบอกว่าเข้าใกล้อยู่ในเรื่องของพื้นที่ลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สองครับห่างจากที่หนึ่งเพียงแค่สามคะแนนครับกับแกงกับทีมอย่างทางอัลลูริซิงครับที่ชนะนัดนี้ครับจะมีทั้งหมดยี่สิบคะแนนครับจะกระโดดขึ้นไปเท่ากับเซนชนะเลยนะครับผมกระแสเปิดมาเพียงแค่บังคับชนะหนึ่งประตูได้ยิ้มมุมปากแล้วผมมองว่ากระแสแอปเปิดมาเบาไปหน่อยนะครับผมนัดนี้ก็ขอมองว่าทีมอย่างอัลตูเรดิ้งก็น่าจะเปิดบ้านยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยครับในนี้ขอมองที่ทางอัฟตูเรดิ้งเลยนะครับวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองไปที่ทางชิปโปครับตัวที่สองครับให้มองไปที่ทางทอคูริลี่ครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางเคลบิกครับและตัวสุดท้ายครับให้มองไปที่ทางอัฟตูเรดิ้งนี่ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ